จอมใจจักรพรรดิตอนนี้23ภูเขาทองคำที่นอกเมือง ต้องบอกว่าวิชากำลังภายในที่นั้นหมอเยียส่งมาหนนี้แม้จะดูน่าเหลือเชื่อ แต่ก็มีประโยชน์อยู่บ้างจริงๆ หลังจากฝึกต้วนไปเย่พลันรู้สึกว่าร่างทั้งร่างปลอดโปร่งโล่งสบาย กระทั่งกำลังภายในก็เสถียรกว่าแต่ก่อนอยู่ไม่น้อยในสุดต้วนเนี่ยนก็ผ่อนลมหายใจได้เสียทีเป็นกังวลมาตลอดทั้งคืนกลัวว่าธาตุไฟจะเข้าแทรกเอา ร้านขายรถม้าสกุลอูยังมีผู้คนขวักไขว่พลุกพล่านเช่นเคยต้วนไปเย่หาที่ซ่อนตัวบนยอดไม้คอยจับตาดูเรือนรับรองผุผุหลังนั้นตลอดเวลาผ่านไป2 วัน ในสุดก็มีรถม้าคันหนึ่งแล่นเข้ามายังคงเป็นข้ารับใช้คนเดียวกันก่อนหน้านี้ เริ่มจากขนย้ายกล่องสินค้าลงมาทีละใบ จากนั้นก็ทยอยแบกเข้าไปทั้งหมดล้วนเป็นชิ้นส่วนไม้ ดังนั้นย่อมมีน้ำหนักไม่เบาดูท่าจะเหน็ดเหนื่อยเหลือทน รอจนฝ่ายนั้นแบกกล่องเข้าไปด้านในต้วนไปเย่ก็ฉวยโอกาสกระโดดเข้าไปกลางลานบ้านมองลอดผ่านกรอบหน้าต่างที่ผุพังก็เห็นว่าบนพื้นมีทางเข้าอุโมงค์ลับอยู่จริงๆยามปกติถูกแผ่นไม้เก่าๆผุๆหลายแผ่นวางทับซ้อนเอาไว้หากไม่สังเกตให้ดีก็มองข้ามไปได้โดยง่าย คำนวณเวลาที่ข้ารับใช้คนนั้นปาใช้ไปกลับหนึ่งรอบดูคร่าวๆแล้วต้วนไปเย่พลันผุดแผนการในใจวางแผนจะลงไปดูสักหน่อยว่าข้างในนั้นที่แท้แล้วมีเรื่องแปลกประหลาดอันใด ในเรือนยังเหลือกล่องอีก3 ใบสุดท้ายข้ารับใช้กั้นใจสูดอากาศแล้วออกแรงยกสินค้าขึ้นบ่าจากนั้นก็ค่อยๆเดินลงบันไดอุโมงค์ลับไปต้นไปเย่ตามหลังมาอย่างเงียบเชียบเดินไปเป็นเวลาราวจิบ ชั่วจิบชาครึ่งถ้วยจนถึงพื้นราบไม่รู้เหมือนกันที่แท้แล้วขุดลงใต้ดินมาลึกสักเท่าไหร่ ชา1 ถ้วยก็15 นาทีครึ่งถ้วยก็7 นาทีเนาะในอุโมงค์มีแสงสลัวอีกทั้งข้ารับใช้คนนั้นก็ยังแบกกล่องใหญ่อยู่บนบ่าด้วยท่าทางไม่คล้ายจะมีวิทยายุทธด้วยเหตุนี้เองจึงไม่รู้ตัวว่าด้านหลังมีคนเพียงก้มหน้าก้มตาเดินไปข้างหน้า รอจนเดินผ่านอุโมงค์ยาวไปสักพักด้านหน้าถึงจะปรากฏแสงไฟจุดเล็กๆรวมไปถึงเสียงพูดคุยและเสียงคนทำงาน พอเห็นว่าข้ารับใช้มาคนด้านในพากันกล่าวทักทายเขาทว่าจากนั้นก้มหน้าก้มตาง่วนกับงานของตนตวนปาเย่หลบซ่อนตัวในมุมมืดที่ห้องโถงตรงสุดปลายอุโมงค์มีคนอยู่รอให้กว่าคนเป็นอย่างตามใกล้กับผนังตั้งชั้นวางของเอาไว้ บนนั้นมีชิ้นส่วนไม้รูปร่างแปลกรูปแบบต่างๆวางซ้อนกันอย่างเป็นระเบียบอยู่เต็มไปหมดช่างฝีมือแต่ละคนจัดแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนั่งเรียงกัน3 แถวเป็นระเบียบเรียบร้อย ทำงานสอดคล้องกันอย่างเป็น ระบบไร้ช่องโหว่ดูท่าทางคงจะทำงานร่วมกันมาระยะหนึ่งแล้ว หลังจากที่ข้ารับใช้คนนั้นวางกล่องลงก็เช็ดเหงื่อก่อนจะออกไปยกอีกสองกล่องที่เหลือทว่าต้วนไปเย่ไม่ได้ตามเขาออกไปด้วยแต่กลับอยู่คอยเฝ้าดูอย่างละเอียดอีกครู่หนึ่งสุดท้ายแน่ใจว่าสินค้าที่ทำเสร็จแล้วถูกนำไปใส่ไว้ข้างในกล่องไม้นั้นและค่อยทาสีทับอีกรอบพอทำเสร็จจึงจะถูกนำไปวางไว้ที่หัวมุมรอขนย้ายไปที่อื่น ในอากาศมีกลิ่นหอมจางของดอกไม้ลอยอวนคล้ายมีคล้ายไม่มีคุ้นเคยยิ่งนักเป็นดอกไม้ก่อนหน้านี้ตอนให้ต้วนเหยาเลี้ยงงูพิษกูเลี้ยงพิษกูมักจะเอามาใช้กลั่นพิษเรียกว่าดอก เตี๋ยอี้หลานถือกันว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพสรรพคุณยากล้วยไม้ปีกผีเสื้อเตี่ยอีหลานอีกฟากหนึ่งของอุโมงค์มีเสียงหายใจฟืดฟาดดังลอยมาเป็นข้ารับใช้กำลังขนกล่องไม้ใบสุดท้ายเยต้วนไปเย่สะกดรอยตามหลังเขาเช่นกันออกจากห้องลับไปพร้อมกัน ในสถานีพักม้าชูเหยียนกำลังอ่านฎีกาอยู่พลันยินสื่อสีกงกงประกาศจากข้างนอกว่าต้วนหวังมาแล้ว ท่าทางจะพบอะไรเข้าละสิชูเหยียนเงยหน้ามองเขาไม่อย่างนั้นคงไม่มีทางกลับมาเร็วขนาดนี้หากว่าไม่พบอะไรเช่นนั้นสือจือซิวก็รอบคอบไร้ช่องโหว่เกินไปแล้วต้วนไปเย่นั่งลงข้างโต๊ะ วันนี้มีชิ้นส่วนใหม่ถูกส่งที่บ้านร้างนั่นอีกข้าเลยตามลงไปดูในอุโมงค์ลับเสียเลยชูเหยียนชะงักเจ้าตามลงไปในอุโมงค์ลับหรือ ตามไปไม่ได้หรือเห็นได้ชัดต้นไปเย่ไม่เข้าใจความหมายของเขาชูเหยียนทำหน้านิ้วทว่าไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา ต้นไปเย่ครุ่นคิดแล้วก็ยิ้มเป็นห่วงข้าอยู่เสมอ ชูเหยียนใบหูพลันแดงฉานดวงตามีแววขุ่นเคืองแต่คล้ายกับโมโหตัวเองมากกว่าทำไมเมื่อครู่พอได้ยินแล้วระงับอารมณ์ไม่อยู่และเมื่อกล้าตามลงไปข้าย่อมรู้ว่าอะไรควรไม่ควรต้วนไปเย่ก็ไม่ได้หยอกล้อเขาต่อที่ยังดึงหัวข้อเดิมกลับมาเองข้ารับใช้คนนั้นไม่คล้ายจะมีวิทยายุทธจึงไม่ทางสังเกตเห็นอะไรห้องลับใต้ดินถูกขุดจนลึกข้างในเป็นไปตามพวกเราคาดไว้ก่อนหน้านี้มีช่างฝีมืออยู่ราวร้อยกว่าคนทำงานร่วมกันสอดคล้องลงตัวเป็นระเบียบคิดแล้วน่าจะเป็นพวกคนบอกว่าออกไปทำงานใหญ่แล้วทำเพื่อนบ้านต้องอิจฉาริษยานั่นแหละร้อยกว่าจำนวนคนมากขนาดนั้นเชียวชูเยียนถามกำลังทำอะไรอยู่ ต้วนไปเย่กล่าวไม่รู้สิดูแล้วคล้ายเป็นกลไกอะไรสักอย่างทั้งหมดถูกใส่ไว้ในกล่องไม้ที่พวกเราเห็นวันนั้นยิ่งไปกว่านั้นท่าทางจะมีพิษกู่ด้วย ซับซ้อนถึงเพียงนี้หรือชูเหยียนขมวดคิ้วมุ่น แม้นจะไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ชิ้นส่วนคร่าวๆรูปร่างหน้าตายังไงข้าเองก็จดจำไม่ได้7-8ส่วนต้นไปเย่กล่าวให้หาคนมาลองถามดูไหมหาใครชูเหยียนดาวเทียนอีหรือ ต้วนไปเย่พยักหน้าแม้ว่าเขาจะอายุน้อยแต่เป็นช่างไม้ฝีมือดีที่สุดในเมืองนี้ยามปกติก็ชอบฟังนิทานอ่านเรื่องโบราณไม่ได้ว่าอาจจะรู้จริงๆก็ได้ชูเหยียนพยักหน้าเห็นดีด้วยดี ตอนกลางวันคนเยอะสายตาจับจ้องกันมากเอาไว้ตอนเย็นข้าค่อยไปพาคนมาต้นไปเย่กล่าวเวลายังหัววันอยู่ข้างนอกมีแสดงละครโคมไฟอยากจะไปดูหรือเปล่าเข้าไปข้างนอกหรือชูเหยียนลังเลถ้าหากทุกคนเห็นเข้าจะทำยังไงเห็นก็ให้เห็นไปสิมีใครออกกฎว่าฝ่าบาทไม่ออกไปดูละครด้วยหรือต้วนไปเย่ยินคำก็หัวเราะขำเดี๋ยวข้าแปลงโฉมก็ได้ <laughs> แกรบในห้องมาทั้งวันรู้สึกอึดอัดจริงๆชูเหยียนจึงไม่ปฏิเสธอีก ด้านนอกน้ำค้างแรงอากาศหนาวเย็นก่อนจะออกไปต้วนไปเย่จึงหยิบเสื้อคลุมมาช่วยคลุมไว้บนไหล่เขาอย่างนุ่มนวลสือสีกงกงคิดในใจอย่างอารมณ์ดีชีนันหวังช่างเอาใจใส่โดยแท้จังยังตั้งใจเลือกเสื้อคลุมตัวที่หนาเป็นพิเศษอีกด้วยถึงจะเรียกว่าละครโคมไฟแต่เป็นแค่กลวิธีที่ศิลปินพื้นบ้านใช้สร้างความบันเทิงให้เด็กๆเท่านั้นตั้งเวทีขึ้นมาสักหน่อยปูผ้าอีกสักพื้นเป่าแตรสัวหน้าตีกลองลั่นกรองท่านี้สามารถแสดงละครเรื่องตำนานรักนางฟ้าได้แล้วพวกผู้ใหญ่กินข้าวเสร็จไม่มีอะไรทำตอนเดินผ่านยังได้แวะหยุดดูสักหน่อยคนมากก็ยิ่งครึกครื้น ละครไม่ได้น่าดูแต่อย่างใดแต่ชูเหยียนกลับชอบไปยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนยิ่งนักไม่มีใครรู้ว่าจักรพรรดิทรงอยู่ข้างๆตนนี่เองทุกคนล้วนแล้วแต่พูดคุยหัวเราะแทะเมล็ดแตงโมการจิตรอยยิ้มจริงใจใส่ซื่อดังนั้นดวงตาชูเหยียนจึงย้อมไปด้วยรอยยิ้มต้วนไปเย่ซื้อเมล็ดแตงคั่วให้เขาถุงหนึ่งเติมเกลือป่นหวานชูเหยียนนึกขันเหลือบมองเขาแวบหนึ่งเหลือบมองตาเขาแวบหนึ่งกลัวอะไรคุณนางเฒ่าในราชสำนักพวกนั้นไม่เห็นสักหน่อยต้วนไปเย่กระซิบข้างหูเขาไม่มีใครกระโจนบอกว่าเสียกริยาน้อเหนือเชื้อกษัตริย์หรอกชูเหยียนหยิบเมล็ดแตงโมอีกฝ่ายขึ้นมากำหนึ่งแล้วก็แทะกินช้าๆบนเวทีส่งเสียงร้องเอื้อน ใช้น้ำเสียงแหบพร่าขับร้องเล่นละครรอจนถึงท่อนขอให้ผู้มีรักได้ครองคู่ดังปรารถนาด้านล่างเวทีพลันกึกก้องไปด้วยเสียงปรบมือล้วนกล่าวชมว่าเป็นเรื่องดีงามตราตรึงใจ ชูเหยียนหย่อนทองก้อนเล็กๆไว้บนเวทีไปกันเถอะกลับกันต้วนไปเย่ช่วยผูกเงื่อนเสื้อคลุมเข่าให้ดีจากนั้นก็ใช้แขนแหวกฝูงชนกลับไปสถานีพักมาด้วยกัน สุสีกงกงแย้มยิ้มพลางช่วยเปิดประตูให้ทั้งสองในใจคิดว่ายากนักที่จะได้เห็นฝ่าบาทเป็นเช่นนี้ดวงเนตรทอประกายเฉียว หากว่าชอบครั้งหน้าจะพาเจ้าไปดูอย่างอื่นอีกต้วนไปเย่ช่วยเขาหยิบเสื้อคลุมไปวางไว้ด้านข้างชูเหยียนพยักหน้าเอ่ยว่าดี ใกล้เวลาเต็มทีแล้วข้าจะไปพาเทียนอีมาต้วนไปเย่กล่าว เซียงเลี่ยงอยู่ชูเหยียนเอ่ยให้เขาไปก็แล้วกัน พอต้วนไปเย่ได้ยินก็ลังเลแต่แล้วก็แปรเปลี่ยนเป็นความดีใจที่คล้ายว่าหนแรกในอีกฝ่ายตั้งใจรั้งตัวเขาให้อยู่ข้างกายชูเหยียนเบือนสายตาก็แค่ช่างฝีมือตัวเล็กๆก่อนหน้านี้ก็ยังไม่เคยพบเจ้าเช่นนี้จะได้ไม่ต้องตื่นตกใจใช่ใช่ต้วนไปเย่ลากเก้าอี้มานั่งข้างเขาถ้าน่ากลัวออกป่านนี้อย่าให้ออกไปเพ่นพ่านจะดีกว่าน้ำเสียงจริงจังยิ่ง ชูเหยียนทำหูทนลมพลางเอื้อมมือไปรินน้ำชา ผ่านไปราวครึ่งชั่วยามเทียนอีกก็ถูกเสียงเลี่ยงล่อพามาที่สถานีพักม้าเป็นเพราะก่อนหน้านี้เคยได้เข้าเฝ้าพระบาทมาแล้วหนหนึ่งรู้สึกพระองค์มีพระเมตตามากทั้งยังไม่น่ากลัวเลยสักนิดด้วยเหตุนี้ครั้งนี้จึงผ่อนคลายลงไปมากชูเหยียนหยิบม้วนกระดาษข้างกายขึ้นมาเรียกให้สื่อสีกงกงส่งให้เขาจานน้อยรู้หรือไม่ว่าสิ่งนี้คืออะไร ต้วนไปเย่ยังแปลงโฉมอยู่จึงยืนอยู่ด้านหลังเขาแซงทำเป็นทหารพระองค์รักสิ่งนี้หรือเทียนอือเปิดไปดูสองหน้าจากนั้นก็ส่ายหัวไม่รู้จักเลยพะยะค่ะไม่ต้องตื่นเต้นชูเหยียนกล่าวค่อยๆดูเทียนอีได้ยินคำก็ไม่กล้าปล่อยปละละเลยพินิจดูอย่างละเอียดอยู่ นานสองนานจากนั้นจึงกล่าวอย่างตื่นตระหนกหรือว่าเป็นกล่องไม้ผีกล่องไม้ผีคืออะไรชูเหยียนเพิ่งจะเคยได้ยินสามคำนี้ นี่ก็คือกล่องกลไกที่บรรพบุรุษสั่งห้ามไว้พะยะค่ะ เทียนอีลังเลเล็กน้อยแต่ว่าเฉาหมินเองก็ไม่อาจบอกได้แน่ว่าใช่หรือไม่ใช่เพราะไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนกระทั่งแบบแปลนก็ยังไม่เคยเพียงแต่เคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่พูดถึงตอนที่เล่านิทานให้เด็กๆฟังเท่านั้นเองพะยะค่ะทำไมถึงได้สั่งห้ามชูเหยียนถามเรื่องนี้เทียนอีคุกเข่าลงกับพื้นผู้โซต่างพากันบอกว่าเดิมทีบรรพบุรุษเพียงต้องการจะสร้างอาวุธลับชนิดหนึ่งที่สามารถสังหารคนได้อย่างไร้ร่องรอยในยามคับขันจะได้ไว้ปกป้องชีวิตดังนั้นจึงมุ่งมั่นศึกษาอยู่หลายปี แต่ใครจะรู้ว่าสุดท้ายกลับค่อยๆถูกมารกีดขวางก่อนจะสิ้นชีวิตในสุดก็สร้างกล่องไม้ผีสำเร็จยามใช้งานให้เปิดฝาออกด้านในสามารถสาดเข็มออกมานับหมื่นเล่มปลายเข็มยังอาบพิษในรูเข็มยังซ่อนหนอนพิษกู่เอาไว้ด้วย เปิดกล่องไม้ผีออกมาหนึ่งกล่องต่อให้ตรงหน้ามีชาย70-80 คนก็ยากที่จะรับมือไม่ว่าเป็นใครขอเพียงถูกหนอนพิษกู่จู่โจมร่างกายแข็งค้างถูกสังหารในฉับพลันพิษสงร้ายกาจถึงเพียงนี้หรือชูเหยียนขมวดคิ้วต้วนไปเย่รอบส่ายหัวหากสวีจิวซิวแอบสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาจริงๆก็สมควรสังหารแล้ว กล่องไม้ผีเคยเป็นที่นิยมอยู่ระยะหนึ่งจบจนกระทั่งต่อมาคนในตระกูลถูกข่มเหงฆ่ากันเองเพราะมันนำไปสู่การฆ่าล้างครอบครัวอีกหลายต่อหลายครั้งต่อมาจึงได้มีบรรพบุรุษผู้ทรงคุณธรรมบารมีสั่งลงมาว่าให้นำกล่องไม้ผีทั้งหมดไปเผาทำลายให้สิ้นแม้กระทั่งภาพแบบแปลนก็ถูกเผาทิ้งจนกลายเป็นเถ้าถ่านท่ามกลางสายตาของทุกคนในตระกูลเทียนอีกล่าวนับแต่นั้นเป็นต้นมาเมืองใต้เยี่ยนได้ฟื้นคืนกลับมาประดิษฐ์โต๊ะเก้าอี้ตั่งเตียงรถม้าค่อยๆมีชื่อเสียงฐานะปรมาจารย์ช่างไม้และกล่องไม้ผีก็กลายเป็นเพียงเสียงเล่าลือไม่เคยปรากฏขึ้นมาอีก ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เองชูเหยียนกล่าวดังนั้นในเวลานี้บนโลกนี้ก็ไม่ควรมีใครเคยเห็นกล่องไม้ผีถึงจะถูกสินะควรจะเป็นเช่นนั้นไปเยกาเทียนอีพยักหน้าลำบากอาจารย์น้อยแล้วชูเหยียนส่งสัญญาณให้สื่อสีพาเขาออกไปรับรางวัลกงกงโปรดวางใจที่นี่เก็บตัวเงินซุกไว้ในแขนเสื้อชาวมินรู้ดีว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด สุสีกงกงยิ้มกว้างและให้ซึ่งเลี่ยงส่งเขากลับไปอย่างลับๆคนจิตใจเบิกบานเปิดกว้างไปที่ไหนล้วนพาให้ผู้อื่นชื่นชอบ น่าจะใช่8-9 ส่วนแล้วต้วนไปเย่กล่าววันนี้ตอนที่ข้าลงไปในห้องลับนั้นได้กลิ่นหอมของดอกเตี่ยอี้หลานด้วยดอกเตี่ยอี้หลานด้วยจริงๆดอกไม้นี้ปลูกในชีหนานจะใช้แค่ในตอนที่กลั่นพิษเท่านั้นสารละเลวชูเหยียนแววตาเย็นเยียบเห็นได้ชัดว่าโกรธจัด ต้วนไปเย่ลอบถอนหายใจตบหลังมือเขาเบาๆโกรธไปก็ไม่มีประโยชน์เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วสิ่งควรทำคือหาวิธีแก้ปัญหาต่างหาก กล่องไม้ผีจำนวนมากขนาดนี้เห็นชัดเจนว่าคนที่มาซื้อไปต้องไม่ใช่คนในยุทธภพแน่เครื่องไม้เครื่องมือในเมืองใต้เยี่ยนขายดีมากเครื่องไม้ในเมืองใต้เยี่ยนขายดีมากกระทั่งพ่อค้าชาวหนานหยางยังแย่งชิงกันเลยใครคิดจะซุกซ่อนกล่องไม้ผีจำนวนสักเรือนพันเรือนหมื่นไว้ในพวกสินค้าทั่วไปเรื่องง่ายดายนักเพียงแค่ตู้เสื้อผ้าไม้แดงธรรมดาธรรมดาหลังยัดกล่องไม้ผีได้หลายร้อยใบโดยที่ไม่ใครรู้แล้ว ถ้าแคว้นอื่นทุ่มเงินทองซื้อเจ้าสิ่งนี้แล้วก็จุดประสงค์คืออะไรไม่บอกก็รู้ได้ กล่องไม้ผีหนึ่งใบอาจจะเอาชีวิตทหารต้าชูนับสิบนายได้เลยทีเดียวพอคิดมาถึงตรงนี้ชูเหยียนก็อยากจะสับสวีจิ๋วซิวเป็นหมื่นเป็นพันชิ้นเสียเหลือเกินต้วนไปเย่ยืนอยู่ด้านหลังเขาสองมือแห้งอุ่นพลันปิดดวงตาทั้งคู่อย่างยุ่มนวลชูเหยียนชะงักงันอย่าให้ดวงตามีรังสีสังหารน้ำเสียงต้วนไปเย่เผาเบายิ่งแผ่วเบายิ่งเรื่องเข็นฆ่าพวกนี้ให้ข้าทำก็พอ เสมอจิวซิวเขาเอาความกล้าดีนี้มาจากไหนชูเหยียนผุดลุกขึ้นคนตายเพราะโลภไก่ตายเพราะตะกระต้วนไปเย่กล่าวถูกล่อลวงก็ไม่นับว่าแปลกนั่นเป็นภูเขาทองคำเชียวนะชูเหยียนเอ่ยไม่ว่าก่อนหน้านี้เขาจะขายออกไปเท่าไหร่แต่นับจากวันนี้ไปของสิ่งนี้จะต้องไม่ออกไปนอกเมืองเป็นอันขาดต้วนไปเย่พยักหน้าตอบว่าได้ ระหว่างที่ทั้งสองพูดคุยกันซือสีกงกงก็รายงานจากด้านนอกว่าผู้บัญชาการเซี่ยงขอเข้าเฝ้าให้เข้ามาชูเหยียนกลับลงไปที่โต๊ะส่งสัญญาให้ต้วนไปเย่ไปหลบหลังฉากกันลมชั่วคราวฝ่าบาทเซี่ยงเลี่ยงก้าวมาถวายบังคม ทางจวนที่ว่าการมีความเคลื่อนไหวแล้วพะยะค่ะความเคลื่อนไหวอะไรหรือชูเหยียนถามคนลัทธิมารไปหาสือจีซิวอีกรอบทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงกันแล้วพรุ่งนี้ยามบ่ายจะไปภูเขาเลี่ยงหยาเพื่อขุดภูเขาทองคำพะยะค่ะเซี่ยงเลี่ยงกล่าว สือจือซิวไปด้วยตัวเองหรือชูเหยียนถามอีกเซี่ยงเลี่ยงพยักหน้าพยักค่ะลำบากผู้บัญชาการเซี่ยงแล้วชูเหยียนกล่าว จับตาดูเขาต่อไปดูซิว่าภูเขาทองคำลูกนั้นที่แท้แล้วมีอยู่มากน้อยเท่าไหร่เซี่ยงเลี่ยงรับพระบัญชาแล้วออกไปว่าในใจยังคงงุนงงเช่นเคยทำไมที่หลังฉากบังลมมีคนอีกแล้วเล่าตกลงคนคนนี้เป็นใครกันแน่ทำไมถึงมาอยู่ในห้องบรรทมฝ่าบาทได้ทุกวี่วัน ต้วนไปเย่ถามให้ข้าไปจับตาดูด้วยไหมไม่จำเป็นหรอกมีเซี่ยงเลี่ยงก็พอแล้วคนมากกลับอย่าแหวกหญ้าให้งูตื่นได้ง่ายขึ้นชูเหยียนกล่าวรอดูกันว่าก่อนว่าที่แท้เรื่องราวเป็นอย่างไง ก็ดีเหมือนกันต้วนไปเย่นั่งยองตรงเบื้องหน้าเขานี่ก็ค่ำแล้วพักผ่อนไหม ชูเหยียนส่ายหน้าในใจหงุดหงิดกลัดกลุ้มรู้อยู่แล้วเชียวต้วนไปเย่ระอานักเมื่อครู่ไม่รู้รู้สึกอะไรแต่ตอนนี้พอเห็นเจ้าเป็นแบบนี้ข้ากลับนึกอยากสังหารสือจือซิวขึ้นมาเลย หากว่าละเมิดกฎหมายจริงให้ศาลต้าหลีจัดการเขาชูเหยียนกล่าวกฎบ้านกฎเมืองยิ่งใหญ่เทียมฟ้าใครก็หลีกหนีไม่พ้น เจ้าดูสิเหตุผลเจ้าก็ล้วนเข้าใจแต่กลับเอาแต่กดดันตัวเองอยู่อย่างนี้ต้วนป่ายเย่ลุกขึ้นช่วยเขาจัดปกเสื้อให้เรียบร้อยต่อให้ไม่หลับไม่นอนทั้งคืนแล้วจะได้อะไรขึ้นมานอกจากทรมานร่างกายแล้วก็ไม่มีประโยชน์อื่นชูเหยียนกล่าวว่าเราไม่อยากฟังเจ้าพูดหลักเหตุผลต้นไปเย่ยิ้มไม่อยากฟังหลักเหตุผลถ้าอย่างนั้นจะให้พูดเรื่องอะไรพูดคำรักได้หรือไม่ ชูเหยียนไม่ได้ยินพลันชะงักคิดว่าตัวเองน่าจะฟังอะไรผิดไปสักอย่างต้วนไปเย่มองเขาดวงตาแฝงรอยยิ้มดวงหน้าเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นอ่อนโยนจากนั้นสือสีกงกงยินเสียงเพี้ยดังมาจากในห้อง ผ่านไปชั่วอึดใจต้วนเย่ออกจากห้องแล้วก็นั่งลง บนบันไดมองดูดวงจันทร์ด้วยความสงบเสงี่ยมสือสีกงกงมองเขาสายตาเปี่ยมความในพระอุปนิสัยของฝ่าบาทเช่นนี้จะเร่งร้อนไม่ได้เร่งร้อนไม่ได้ เช้าวันรุ่งขึ้นเอกเอกพอกินข้าวเสร็จสุยจิวซิวก็ทำลับๆล่อๆแอบขึ้นรถม้าออกจากเมืองไปตามที่คาด แม้จะบอกเซียงเลี่ยงคอยจับตาดูอยู่แล้วแต่ต้วนไปเย่ก็ยังตามหลังไปด้วยอย่างไรเสียอยู่ในสถานีพักม้าก็ไม่มีอะไรทำไม่สู้เอามาแก้ปัญหาดีกว่าไม่ฉะนั้นเดี๋ยวมีคนหงุดหงิดงุนง่านกับเรื่องนี้ทั้งวันทั้งคืนจนกินข้าวปลาไม่รู้รสอีก รถม้าออกนอกประตูเมืองไปจอดอยู่ข้างทางจากนั้นเสวยจือซิวก็ลงมาและเดินต่อไปคนเดียวอีกสักพักเลี้ยวรถคดเคี้ยวขึ้นเขาลงเนินอีก 7-8 รอบจนมาหยุดที่ใต้หน้าผาแห่งหนึ่งในท้ายที่สุด ที่นั่นหญิงสาวสองนางรออยู่แล้วต้วนไปเย่เองก็คุ้นตาล้วนแล้วแต่เป็นหญิงรับใช้ของหลานจีทั้งยังเป็นพวกเดียวกันกับที่เคยมาชิงตัวต้วนเหยาในป่าอีกด้วย พอเห็นสือจือชิวหนึ่งสองหญิงรับใช้ก็ยิ้มและกล่าวใต้เท้าช่างเป็นผู้จิตใจกว้างขวางโดยแท้สือจือชิวเจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งใจไม่มีอารมณ์จะมาพูดล้อเล่นกับนางที่ได้เหวี่ยงกุญแจไปให้อย่างแรงหญิงรับใช้ผู้นั้นกลับไม่โกรธเพิ่งหยิบกุญแจขึ้นมาเสียบเข้าไปในกลไกของภูเขาหินมีเสียงครืนเบาๆดังมาจากใต้ดินคาดไม่ถึงว่าเถาวัลย์ที่เดิมปกคลุมอยู่เต็มผิวภูเขาจะค่อยๆปริออกช้าๆจนเป็นรอยแตกแยกสายหนึ่ง ต้วนไปเย่รอบสายหัวในใจสมเป็นเมืองแห่งกลไกจริงๆกระทั่งคลังลับยังออกแบบมาได้ประณีตขนาดนี้ดวงตะวันบนฟ้าส่องแสงเจิดจ้าจากมุมที่ต้วนไปเย่มองไปเห็นว่าด้านในส่องประกายแวววาว หากจะเรียกว่าเป็นภูเขาทองคำภูเขาเงินก็ไม่อาจนับได้ว่าเป็นการเยินยอเซียงเลี่ยงเองก็จุปากในใจน่าสงสารใต้เท้าผู้เฒ่าสวีเสียจริงเกรงว่าจะต้องมาเสียลูกเอาตอนแก่แล้วลบโมโทสารโกงกินเช่นนี้มี10 หัวก็ไม่พอให้ตัด หญิงรับใช้เข้าตรวจสอบในถ้ำหนึ่งรอบพึงพอใจเป็นอันมากหันไปกล่าวสือจือชิวนับจากนี้ที่นี่ก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับใต้เท้าแล้วรอให้เจ้าลัทธิของข้าเอาของไปเมื่อไหร่ก็จะคืนกุญแจให้ใต้เท้าทันทีเงินข้าก็ให้ไปแล้วเรื่องที่เจ้าลัทธิของเจ้ารับปากข้าเอาไว้หวังว่าจะทำได้จริงนะสือจือซิวถมน้ำลายอย่างแรงใต้เท้าไม่ต้องเป็นกังวลแต่ไหนแต่ไรมาลัทธิเทียนชาเรา ล้วนพูดจริงทำจริงหญิงรับใช้นางนั้นน้ำเสียงคมกริบหลังจากต้นปัญเย่ได้ยินก็ต้องลอบขำนางมารคนนี้ก็หน้าหนาใช่จริงเป็นลัทธิมารที่เก็บกล้าเรียกตัวเองว่าพูดคำไหนคำนั้นเสมอชิวทอดถอนใจไม่หยุดและไม่คิดจะรั้งอยู่ต่อจึงเพียงหมุนกายกลับไปจวนที่ว่าการเสี่ยงเลี่ยงเองก็ตามไปด้วยเพราะกลัวว่าจะมีใครลอบสังหารเขาทิ้งระหว่างทางฝ่ายต้วนไปเย่นั้นแอบสะกดรอยตามหญิงรับใช้ทั้งสองคนนั้นกลับไปยังโรงเตี๊ยมเยี่ยนหุยในเมืองต้าเยี่ยน ยินดีด้วยเจ้าข้าเจ้าลัทธิดีใจด้วยข้าเจ้าลัทธิหญิงรับใช้กล่าวจากด้านนอกประตูได้ของมาแล้วเจ้าข้าเสียงร็อกคิกคักดังลอยมาจากข้างในห้องลำบากผู้คุมกฎทั้งสองแล้วต้วนไปเย่ลูบคางซ่อนอยู่ในที่ซ่อนตัว ไม่นึกมาก่อนเลยว่าหลานจีจะมาด้วยตัวเองแบบนี้ รอจนกลับมาถึงที่สถานีพักม้าท้องฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีดำสนิทแล้วชูเหยียนเพิ่งจะฟังเซี่ยงเลี่ยงรายงานเรื่องของวันนี้จบ วันนี้กำลังดื่มชา ตอนนี้กำลังดื่มชาอยู่ในห้อง ต้นหวังวันนี้กลับมาช้าสักหน่อยนะขอรับซือสีกงกงรีบกล่าวบอกกระทั่งพระกายหารข้ามฝ่าบาทก็ยังไม่ได้เสวยเอาแต่รออยู่ตลอดเลยขอรับ ต้นไปเย่ย้ำยิ้มหลังจากกล่าวขอบคุณยื่นมือไปผลักเปิดประตู ชูเหยียนวางถ้วยชาในมือลงวันนี้ไปไหนมาลงเตรียมเยี่ยนหุยต้วนไปเย่ตอบหลานจีพักอยู่ที่นั่นเจ้าลัทธิเทียนชาหรือยูเหยียนกล่าวถ้าอย่างนั้นได้เห็นผู้เฒ่าหมู่ซือหรือผู้เฒ่าโรงทานคนอื่นไหม หาทั้งบนร่างดูแล้วรอบหนึ่งไม่มีเลยต้วนไปเย่ส่ายหัวชูเหยียนได้ยินพรานถอนหายใจไม่รู้ว่าที่แท้ควรถูกเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนกันแน่ในเมื่อเป็นการลักพาไม่ใช่การฆ่าดังนั้นแสดงว่าจะต้องยังมีประโยชน์ช่วงนี้คงไม่ต้องกังวลว่าจะมีอันตรายถึงชีวิตต้วนไปเย่กล่าวค่อยๆหาไปก็แล้วกันชูเหยียนเอ่ยว่า วันนี้ยังกินผักกินเต้าหู้อีกไหมจู่ๆต้วนไปเย่ก็ถามชูเหยียนหา เห็นแก่ที่หาภูเขาทองคำจนเจอกินอะไรอร่อยๆสักมื้อเถิดนะต้วนไปเย่แววตาจริงใจ ภูเขาทองคำเดิมเป็นของสวีจือชิวมาตอนนี้เป็นของลัทธิเทียนซ่าเกี่ยวอะไรกับเจ้ากันน้ำเสียงชูเหยียนติดขำขัน พลางยื่นปลายนิ้วมาเดาะดั้งจมูกเขาอย่างมากก็มามีผักหนึ่งชามอยากกินหรือไม่ก็ตามใจ จบตอนที่23